สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะวันนี้นะคะ เที่ยงครึ่งค่ะ เจอกันกับพี่กัลนะคะ ในเรื่องของวันนี้ก็เซตมาในเรื่องของลูกชอบโยน ชอบปาของค่ะ คุณแม่หลายท่านอาจจะกังวลว่าเอ้ยลูกจะนิสัยเสียไหมนะคะ หรือว่าเป็นเพราะพัฒนาการลูก วันนี้พี่กัลก็จะมาบอกนะคะ แล้วก็มีวิธีการรับมือแหละ มาฝากให้กับคุณแม่นะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจพี่กัลนมแม่ และก็ YouTube พี่กัลนมแม่ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า สำหรับเด็กที่มีพฤติกรรมโยนของโยนขวดนมอย่างเมื่อกี้เนาะ โยน เอ่อ อาหาร โยนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นพัฒนาการหรือว่าเป็นนิสัย เออ นะคะ ถ้าเป็นพัฒนาการก็หมายถึงว่า อ่ะ ตามวัยไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเป็นนิสัยนี่ก็คือในแง่ลบนิดนึงนะคะ สำหรับลูกวัยช่วงขวบปีแรกนะคะ ลูกเขาจะมีการเริ่มจับสิ่งของต่างๆรอบตัวแล้วก็ขว้างปาออกไปนะคะ อ่า อันนี้ถ้าลูกไม่อายุไม่เกินหนึ่งปีนะคะ จัดเป็นพัฒนาการตามวัยของเขานะคะ เนื่องจากว่าช่วงปีแรกในกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกจะมีการพัฒนามากขึ้น ดังนั้นการหยิบจับขว้างของต่างๆของเขาจึงเหมือนเป็นการฝึกทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือเพื่อทดสอบว่าทำแบบนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ต้องการรู้ว่าตัวเองจะใช้มือได้จริงไหม ทำแล้วเกิดเสียงดัง โยนแล้วดังตุ๊บ ดังแปะ อะไรอย่างนี้นะคะ ลูกจึงแบบสนุกชอบที่จะเรียนรู้ แล้วก็กำลังเห่อกับพัฒนาการหยิบจับของเขานี่แหละ เขาจึงมีการหยิบและเขวี้ยงต่างๆนะคะ การทำแบบนี้ การทำที่ลูกหยิบจับขว้างของปาของเนี่ย มัน มันมีประโยชน์นะคะ ก็คือจะทำให้มีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อ แล้วก็เรื่องของสมอง เพราะก็จะได้เรียนรู้ว่าขว้างออกไปแล้วเกิดอะไรขึ้น นะ แต่ค่ะ อืม แต่นะคะ การที่ลูกปาของเนี่ย บางครั้งเราอาจจะรู้สึกไม่สนุก ถ้าลูก สิ่งที่ลูกโยนนะคะ เป็นอาหาร หมายความว่าลูกเอาอาหารไปวางโยนของ นอกจากลูกไม่กินแล้วคือเปอะปะมากมายนะคะ แล้วก็กรณีที่ลูก อายุเกินหนึ่งปีไป อ่า การที่ลูกปาของหลังจากที่ลูกอายุหนึ่งปีไปนะคะ อย่างสองขวบเมื่อกี้มีคุณแม่คอมเมนต์มานะคะ แสดงว่าลูกของเราเนี่ย ไม่ใช่แสดงว่าจะต้องบอกก่อนว่าลูกหนึ่งขวบขึ้นไปเนี่ย การปาของของเขาไม่ได้ปาตามพัฒนาการแล้ว เป็นการปาที่เริ่มมี มีเรื่องของพัฒนาการด้านอารมณ์เข้ามา เกี่ยวข้อง พัฒนาการอารมณ์ที่ซับซ้อน การปาของต้องของลูกเนี่ยอาจจะเริ่มมีวัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายแล้ว เช่น เป็นการปาเมื่อเขาหงุดหงิด กำลังโกรธ ไม่พอใจ เรียกร้องความสนใจจากคุณพ่อคุณแม่ อ่า นะคะ ซึ่งอันนี้แหละ อันนี้แหละ ถ้าหลังหนึ่งปีไปแล้วลูกมีปาของ โดยมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายอื่น เช่นโมโห ปา เรียกร้องความสนใจปาแบบนี้นะคะ ถ้าเราตอบสนองดีแล้วก็มีถ้าเรามีไม่ใช่ถ้าเรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อพฤติกรรมนี้นะคะ รับมืออย่างถูกวิธีนะคะ การปาสิ่งของนี้ก็จะไม่เทินกลายเป็นนิสัยลูกแต่ถ้าเกิดว่าเรารับมือไม่ดีตอบสนองไม่ถูกต้อง อันนี้อาจจะทำให้ลูกของเรามีนิสัย ชอบปาของเมื่ออารมณ์ไม่ดีหรือโมโห ได้เมื่อโตขึ้นอ่านะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่เก่งก็จะบอกนะว่า ว่าถ้าเรารับมือไม่ดีจะเป็นยังไงนะคะ และจะควรจะรับมือยังไง กรณีถ้าคุณแม่รับมือโดยการแบบเวลาลูกปาของแล้วไปดุด่าตะคอกนะคะลูกก็จะมีรู้สึกจะซึมซับความก้าวร้าวการใช้ถ้อยคำการตีการอะไรอย่างเงี้ยเป็นการทำโทษเนี่ยเขาก็จะซึมซับความก้าวร้าวเกิดความรุนแรงได้ในอนาคตนะคะ การดุที่ไม่จริงจังการดุที่ไม่จริงจังเมื่อลูกปาของเนี่ย น้ำเสียงยังยิ้มหัวเราะสนุกอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รับรู้ว่าสิ่งที่เขาทำถูกต้องไหม อ่า อีกทั้งเนี่ยเวลาที่เราลูกปาของบางครั้งอาจจะทำให้เกิดอันตรายเป็นการทำลายข้าวของด้วยนะคะถ้าเรา ไม่จัดการแต่ต้นลมนะคะก็คือ อ่าถึงตรงนี้ก่อนสรุปถ้าและช่วงไม่อายุต่ำกว่าหนึ่งปีการปาของในเด็กวัยที่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการปาของตามพัฒนาการค่ะหยิบจับปล่อยหยิบจับปล่อยอย่างนี้นะคะ ขว้างมีเสียงแต่ถ้าเกิดเลยหนึ่งปีไปแล้วแล้วเขาเป็นการปาของ ที่ มีวัตถุประสงค์หรือว่าทำเพื่อระบายอารมณ์ โมโหโกรธแล้วปาของไม่พอใจอันนี้เขาจะเริ่มเป็นนิสัยซึ่งถ้าเราเป็นพ่อแม่เราก็ไม่อยากให้เขาติดนิสัยนี้ไปถูกไหมอ่าซึ่งเราก็ควรจะแก้โดยการรับมือซึ่งวันนี้เอามาบอกด้วยนะคะ ถ้าเกิน สามถึงหก ปีไปแล้วเนี่ยช่วงวัยเนี้ยค่ะเขาจะยิ่งเป็นหนักถ้าปาของจาก โมโหไม่พอใจนะคะวิธีแก้ไขนิสัยขว้างปาของนะคะอันดับแรกเนาะเราก็ต้องป้องกันอันตรายก่อนเลยคือพยายามจัดสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยนะคะหาสิ่งของที่ไม่แตก นะคะหรือสิ่งของที่ทดแทนที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเขวี้ยงปาได้นะคะถ้าเป็นช่วงพัฒนาการตามวัยเราอย่างหนึ่งคือเราต้องส่งเสริมนะคะ พอเป็นการส่งเสริมกล้ามเนื้อแล้วก็สมองสั่งการของเขา อันนี้เราต้องส่งเสริมเราดังนั้นเราก็ต้องหาอุปกรณ์ที่ทำให้เขาขว้างได้โดยไม่เกิดอันตราย อ่าเมื่อกี้เหมือนนี่คุณแม่มาแชร์ว่าเหมือนลูกปลา เหมือนเป็นลูกดอกหรืออะไรสักอย่างของเล่นเด็กอะพี่กันยังไม่ได้เข้าไปดูรูปอย่างละเอียดนะคะเมื่อกี้มีคุณแม่มาแชร์เอออันนั้นก็ดีคือเราควรจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้เขาและเราควรจะบอกเขาด้วยว่าอันนี้คือขว้างได้ปาได้ทำให้เขาดูอันนี้ไม่ได้นะเช่นแบบแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือห้าม ช้อนชามห้ามอะไรคือต้องบอกเขาเพื่อให้เขารู้ว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ก็คือเราไม่ได้ห้ามเขาอย่างเดียวนะคะเพราะเราจะส่งเสริมพัฒนาการเขาเนาะ สองค่ะ เวลาคุยกับลูกเรื่องเหตุผล ว่าอันไหนห้ามปานะคะ ต้องพูดคุยด้วยเหตุผลที่ชัดเจนค่ะ เช่น ปาจานข้าวบ้านก็จะเลอะเทอะนะลูก ถ้าว่าเลอะเทอะแม่ต้องไปทำสะอาด หนูก็ต้องมาช่วยแม่ด้วยนะคะ ก็คือมีกติกาว่าทำเลอะก็มาช่วยกันอะไรเงี้ย บอกเหตุผล ปารีโมททีวีไม่ได้นะลูก รีโมททีวีเนี่ยเสียนะ เสียได้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกแบบจริงจังแล้วก็ชัดเจนค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือต้องมีอะไรที่เขาปาได้ด้วยนะ ข้อที่สาม วิธีการรับมือ สติ เมื่อ ปา ของเพราะอารมณ์โกรธหงุดหงิดแม่เย็นค่ะก้าวร้าว หรือว่าเราเขาอะไรเงี้ย เขาจะซึมซับความก้าวร้าวนะคะ อ่า ต้องตั้งสติให้ได้ก่อน แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเขา ในเรื่องของการแสดงอารมณ์นะคะ ลูกเขามองเราเวลาที่เราแสดงอารมณ์แบบไม่พอใจเนี่ย เราจะจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไง แสดงออกยังไง ลูกเขาจะเลียนแบบพฤติกรรมของเราแน่นอนค่ะ ตั้งสติแล้วก็สงบสติอารมณ์ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงชัดเจน ไม่ดุด่าว่าตะคอก อ่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เวลาที่เราบอกว่าห้ามเนี่ย บางคนห้าม แต่ว่าหน้ายังยิ้มอยู่เลยนะคะ ยัง ยังอมยิ้มอยู่เลยไม่ได้นะ ต้องออกทั้งแววตาหน้าตาสีหน้าต้องจริงจังมานะคะ ต้องเกิดขึ้นทั้ง ทั้งนอกจากคำพูดแล้วก็คือท่าทางอะไรเงี้ย ต้องบอกให้แบบจริงจัง เพราะบางทีเด็กเนี่ย เขาก็มองพฤติ พอมอง เงี้ย เออ คือเขาก็จะแบบว่าไม่เชื่อ เขาก็นึกว่าเป็นเรื่องสนุก เขาก็ทำต่อไป มันก็จะทำให้ เขาไม่รู้จัก เขาก็จะติดนิสัยปาของนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้าก็คือดึงความสนใจไปสู่กิจกรรมอื่นนะคะ อาจลองปรับพฤติกรรมของลูกที่ชอบปาไปสู่การทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เช่น การใช้กล้ามเนื้อมือแบบอื่นก็คือปั้นแป้งนะคะ พับกระดาษ ระบายสี อ่า หรืออาจจะเป็นการเล่นเก็บของนะคะ อ่ะ ปาไปแล้วก็เก็บของใส่ลังนะคะ ข้อที่หกค่ะ อ่านหนังสือ เล่าหนังสือนิทาน สอนลูก อะไรโยนได้ โยนไม่ได้ ก็คือหาหนังสือนิทานที่มันเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ มาอ่านให้ลูกฟังนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เราจะไม่บ่นจุกจิกนะคะ ถึงอาจจะดูจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณแม่นะคะ แต่ว่าการบ่นจะดูเป็นแรงผลักดันทำให้เขาเกิดพฤติกรรมแบบนี้ ยิ่งทำเหมือนยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เราจะพูดกันต่อเมื่อเขาทำพฤติกรรมนั้นนะคะ ข้อที่แปด เมื่อไหร่ที่ลูกเริ่ม ฟังเราและทำตาม ไม่ขว้างของที่เราบอกว่าไม่ให้ขว้าง ไม่ขว้างจานอาหาร ไม่ขว้างช้อนอย่างนี้ค่ะ เราก็อย่าลืมค่ะ ให้รางวัลหรือว่าชมเชยนะคะ แค่คำชมเชยค่ะ เขาก็ดีใจ การตบมือ การโอบกอด การหอมแก้ม ว่าโอ้ หนูเก่งจังเลย หนูเข้าใจสิ่งที่แม่บอกแล้วนะ แค่นี้ค่ะ เขาก็จะได้แบบ โอเค เขาก็จะรับรู้เนาะ ว่าเราชม เขาก็จะ ยิ่งแสดงพฤติกรรมที่ดีอันนั้นต่อไป เขาก็จะไม่ปาอีกต่อไปเนาะ อย่างที่พี่กัลบอกนะคะ ถ้าเราไม่ปรับเรื่องของการปาของ ปาของที่เกิดจากอารมณ์หรือวัตถุประสงค์ เช่นอารมณ์เสียหงุดหงิดเนี่ย เด็กจะเกิดความเคยชินนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เขาอายุ สามถึงหก ปีไป เขาจะเริ่มขว้างปาข้าวของมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อไม่พอใจค่ะ อันนี้จะกลายเป็นบ่มเพาะพฤติกรรมที่ก้าวร้าว การแสดงออกทางอารมณ์ที่ค่อนข้าง รุนแรงค่ะ แล้วก็ส่งผลต่อการควบคุมอารมณ์ของลูกเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ อ่า ก่อน สาม ขวบเนี่ยเราต้องพยายามปรับให้ได้นะคะ โอเคเนาะ โอเค ทีนี้อ่ะ ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาวันนี้ที่นำมาฝาก หวังว่าจะได้คำตอบนะคะ ว่าตกลงเป็นพัฒนาการหรือว่านิสัยนะคะ เดี๋ยวเตรียม เดี๋ยวมีสาระดีๆลงรับหน้าเพจอีกนะคะ ไปติดตามกันได้ค่ะ วันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ